ฉบับนี้นะคะมาจากคุณผู้หญิงที่ทานยาคุมแล้วอ้วนค่ะ เลยเขียนมาถามว่าจะทำอย่างไรถึงจะไม่อ้วน หากเปลี่ยนมาเป็นยาฉีดคุมกำเนิดแล้วจะอ้วนไหมคะ หรือจะฉีดยาคุมแล้วทานยาคุมด้วยจะเป็นอันตรายไหม ตอนนี้คุณผู้หญิงคนนี้อายุ สามสิบหก ปีค่ะ
อืมทานยาคุมแล้วอ้วน พบเห็นโดยทั่วไปนะฮะ
ครับก็ก็มีสัก
อ่า
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้แล้วแล้วแต่กลุ่มคนหรือแล้วแต่ประเภทของยานะครับ คือในตัวยาของยาคุมเนี่ยมีฮอร์โมนที่มีฤทธิ์กระตุ้นให้เจริญอาหาร
อือฮึ
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
อา
โอ้กระตุ้นให้เจริญอาหาร
ยา ฮะแล้วก็อาจจะออกฤทธิ์กับคนบางคนด้วย ที่เรียกว่า
อืม
ค่ะ
ลางเนื้อชอบลางยา บางคนกินแล้วผอมกินแล้วเหมือนเดิม
อ๋อ
แต่ว่าบางส่วนอาจจะอ้วนขึ้นกินอาหารมากขึ้น อันนี้นี่ไม่ไม่ต้องตกใจ เป็นเรียกว่าอาการเรียกอาการเคียงข้างอย่าเรียกว่าข้างเคียงเลย
ครับ
เคียงข้างไป
อ่า
ซึ่งไม่อันตราย
เกี่ยวกัน
นะครับ ไม่อันตราย
side effect side effect อ่า
ครับถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันเจริญอาหารขึ้นเรื่อยๆแล้วน้ำหนักมากขึ้นก็ไปพบแพทย์เพื่อเปลี่ยนยาได้
ค่ะ
ตัวยามีให้เลือกหลายชนิดครับ
ไอ้
สามารถเปลี่ยนแล้วก็
กลุ่มของยาคุมด้วยกัน
ใช่ครับ มีหลายยี่ห้อหลายอย่าง บางคนคิดว่าพอยาคุมยี่ห้อนี้กินแล้วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้กินแล้วอ้วน ก็เลยเหมาว่าทุกอย่างเนี่ยอ้วนหมดทุกยี่ห้ออ้วนหมด
อืม
เปลี่ยนได้นะ
อือฮึ
เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้
มันเป็นอะไรให้จำนวนของฮอร์โมนที่อยู่ในยาคุมหรือไง
เป็นลักษณะของฮอร์โมนนะเป็นประเภทฮะฮอร์โมนอย่างเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันก็มีแบ่งย่อยๆไปอีกหลายตัวนะครับ
ค่ะ
หลายตัวนี้แต่ละตัวนี้ก็ออกฤทธิ์แตกต่างกัน
อืม
แล้วคนบางคนก็ตอบสนองต่อฮอร์โมนนี้ต่างกันด้วย
อืม ครับ
นะครับ ไม่เหมือนกัน
เปลี่ยนเป็นยาฉีดจะ จะต่างกันไหมคะ เพราะมันก็เป็นฮอ ฮอร์โมนเหมือนกัน
นี่หนีเสือป่าจระเข้ฮะเนี่ย
<chuckles>
ถ้าฉีดนี่ก็หนีเสือเลยนะหนีเสือป่าจระเข้
<laughs> เพราะ ฮะเพราะยาฉีดมักจะใช้ความมักจะนะฮะมักจะอ้วนมักจะท้วมมักจะดูตุ้ยนุ้ยนะฮะบาง
ค่ะ
อ๋อ
อืม
คนนะอย่างนั้นเดี๋ยวเข้าใจว่าเอ๊ะส่วนมากไม่ใช่ แต่ว่ามักจะนะครับงั้นปกติแล้วถ้ายังไม่มีลูกเพียงพอหนึ่งหรือสองคนเนี่ยเราก็ให้กินยาคุมดีกว่า
อ๋อครับ
เพราะยาฉีดเนี่ยจะเก็บไว้ต่อเมื่อมีลูกสักหนึ่งหรือสองคนไปแล้ว
อืม เข้าใจ
เพราะจะทำให้ประจำเดือนเนี่ยขาดหายไปชั่วขณะ แต่ไม่อันตรายนะครับคล้ายๆว่าเหมือนกับมดลูกเนี่ยหยุดสร้างเมนชั่วขณะ
อืม
โรงงานหยุดทำงานชั่วขณะ
อืม
นะฮะแต่พอเลิกแล้วก็กลับมามีเมนได้
ครับ
แต่ยาฉีดเนี่ยมักจะมีฤทธิ์ของการเจริญอาหาร แต่สบายนะสบายกายสบายใจคือเรียก sense of well-being สุขกายสบายใจก็ทานเก่ง
ทานเยอะอ๋อ
อ่า
นะฮะงั้นก็ต้องระวังนิดนึง แต่บางคนฉีดแล้วผอมก็มีนะครับ
ครับ
งั้นมันไม่แน่ต้องติดตาม คุยกับแพทย์ที่ให้การรักษาก็ดีครับ